นะครับคุณผู้ชมครับไปดูที่ชลบุรีกันสักหน่อยครับก่อนหน้านี้มีเหตุผู้ชายคนหนึ่งตกมาจากตึกชั้น 6 แล้วก็มาใส่รถครับรถก็พังแต่ว่าตัวคนที่ตกมาบาดเจ็บแต่ว่าปลอดภัยนะครับสภาพที่เจอตอนนั้นคือเปลือย
อืม
แล้วก็เหมือนกับมีอาการคนเมาอยู่ด้วย
ค่ะ
ไปดูกันหน่อยครับตำรวจ ก่อนหน้านี้เขารับแจ้งว่ามีคนตกตึกมาสภาพแบบนี้ครับอยู่ที่ตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเป็นหอพักแห่งหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายจักรินอายุ 19 ปีเจอในสภาพเปลือยครับมีบาดแผลตามร่างกายนอนอยู่บนกระโปรงหน้ารถเก๋งโตโยต้ายาริสสีดำทะเบียนกรุงเทพสภาพก็คือกระจกแตกฮะที่สำคัญคุณผู้ชมขออภัยเหอะอุจจาระเปื้อนที่ก้นด้วย แล้วก็กระจกรถสอบถามไม่ได้ความครับกู้ภัยปฐมพยาบาลก่อนส่งที่โรงพยาบาลชลบุรีตำรวจขึ้นไปที่ชั้น 6 ห้อง 5510 เรียกคนในห้องไม่มีการตอบรับตำรวจงัดเข้าไปครับงัดไปแล้วไปเจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าวิทวินวัย 19 ปีเป็นเพื่อนคนเจ็บเมาอยู่ฮะ สอบถามบอกว่าไม่รู้ว่าเพื่อนตกไปได้ยังไง ตรวจสอบที่ระเบียงเนี่ยไปเจอกองอุจจาระแล้วก็จานวางทับอยู่ก็เลยเชิญตัวไปสอบสวนที่สภ.ดอนหัวร่อเพื่อหาสาเหตุการตกตึกนะครับ ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปพบกับนายกัสดายุครับอายุ 26 ปีคนนี้เป็นเจ้าของรถเก๋งครับ ก็บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยตัวเองก็พักอยู่ชั้น 6 นะฮะได้ยินเสียงดัง ก็ไปดูเนี่ยพบว่ามีคนตกลงมาใส่รถดูดีๆเอ้า รถเราเอง
อืม
เนี่ยฮะตอนนั้นก็เรียกประกันมาซึ่งก็บอกว่ารถเบื้องต้นเนี่ยประกันเป็นชั้น
ค่ะ
1ครับเดี๋ยวประกันก็จัดการให้ ทางด้านของนางสาวสุพิสาอมปะนะครับเป็นทางกู้ภัยบอกว่าหลังจากรับแจ้งเหตุมีคนตกลงมาก็รีบไปตรวจสอบก็เจอคนเจ็บเป็นผู้ชายในสภาพเปลือยครับมีผ้าขนหนูเนี่ยติดอยู่หนึ่งผืนก็เลยช่วยห่อปิดลำตัวไว้ก่อนล่าสุด ผู้ชายคนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับก็ถือว่าเคราะห์ดีเพราะถ้าเกิดตกลงมาไม่เจอรถเนี่ย ลงพื้นเนี่ย อาจจะตายก็ได้ครับ
ไม่มีแขนขาหักค่ะแต่ว่าก็มาถึงตอนแรกก็คือยังไม่ได้สติเลยพี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ พยายามเรียกสติแล้วก็พยายามไม่ให้น้องหลับค่ะก็ปลอดภัยดีแล้วค่ะก็ถือว่าเป็นโชคดีมากๆคือหลายๆคนก็แบบพูดไปทางเดียวกันเลยว่าถ้าไม่มีรถคันนี้รองรับอยู่ก็คือแบบไม่อยากจะคิดสภาพเหมือนกัน แต่ก็โชคดีที่แบบน้องปลอดภัยค่ะ
คือเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากเมาแอแบบนี้นี่แหละ
อืม
แล้วก็ไม่รู้ไปทำอะไรตรงระเบียงอ่ะแต่เขาอุจจาระไปด้วยนึกว่าเป็นห้องน้ำหรือเปล่า
ค่ะ เนี่ยค่ะ
แล้วก็ร่วงลงไป
ค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนบอกว่าก็นั่งอยู่ด้วยกันแต่เพื่อนเนี่ยหลับไปก่อนแล้วนะคะก็เลยไม่รู้ว่าเบื้องหลังเหตุการณ์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะซึ่งคนที่ตกลงมาแบบเป็นเด็กฝึกงานนะคะมาฝึกงาน
ครับ